สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมต้นใบนาก กับต้นรูดอล์ฟหรือสาวน้อยประแป้งนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วถ้าเราเอ่ยถึงใบนากใช่ไหมคะเพื่อนๆ เรามักจะนึกถึงใบเงินแล้วก็ใบทองด้วยใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้เป็นการจัดสวนนะคะ เขาก็นำใบนากมาปลูกเรียงสลับกับต้นรูดอล์ฟหรือสาวน้อยประแป้งได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าใบของใบนากนะคะ สีสันก็จะแปลกตาสีเข้มใช่ไหมคะ แล้วตัดกับสีสันของใบรูดอล์ฟหรือสาวน้อยประแป้ง ซึ่งเป็นสีเหลืองอมเขียวนะคะ วางเรียงสลับกันไปแบบนี้ก็ดูสวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ จากคลิปก่อนๆนั้นได้นำเสนอต้นรูดอล์ฟไปแล้วนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้จะมาเน้นในเรื่องของต้นใบนากค่ะ ใบนากนะคะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง เพราะว่าด้วยนามของใบนากเป็นนามมงคลนามนะคะ ซึ่งคนสมัยก่อนจะมีความเชื่อนะคะในเรื่องของการปลูกใบเงินใบทองแล้วก็ใบนาก ต้นใบเงินใบทองแล้วก็ต้นใบนาก เอาไว้หน้าบ้านกันเพื่อที่จะทำให้บ้านนั้นๆมีความสงบสุข อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็มีเงินมีทองตามชื่อของต้นไม้นั้นๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ เคยเห็นนะคะ อันนี้จากส่วนตัวนะคะ เคยเห็นว่าในขันน้ำมนต์นะคะ ที่เวลาที่พระสงฆ์ทำน้ำมนต์ประพรมเนี่ย มักจะมีใบเงินใบทองแล้วก็ใบนากลอยอยู่ในขันน้ำมนต์ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้ก็จะมาขยายความเรื่องของใบนากกันนะคะ ให้เพื่อนๆได้ทราบพอสังเขปค่ะ ต้นใบนากนะคะ ก็จะมีใบเป็นสีเขียวแกมน้ำตาล หรือสีเขียวอมม่วง แล้วก็มีรอยด่างเป็นสีขาวและสีม่วงที่ไม่เป็นระเบียบกระจัดกระจายนะคะ ส่วนขอบใบก็จะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ ต้นใบนากก็จะมีดอกด้วยเช่นกันค่ะ ออกดอกเป็นช่อเป็นกระจุกที่ปลายยอดของใบอะนะคะ แต่ในคลิปนี้ใบนากยังไม่มีดอกนะคะเพื่อนๆ คิดว่าอายุของเขาเนี่ยยังไม่เต็มที่ เพราะว่าเพิ่งจะสูงประมาณแค่ 50 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะ เขาเรียกว่ายังโตไม่เต็มวัยค่ะ ยังสะสมตาดอกยังไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ต้นไม้แต่ละประเภทนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีอายุมีเกณฑ์ของเขาว่าปลูกไปแล้วประมาณกี่เดือนกี่เดือนความสูงเท่าไหร่ ถึงจะมีดอกออกผลให้เราได้เชยชมกันนะคะ ในส่วนของใบนากนั้นนอกเหนือจากเป็นไม้ประดับที่สวยงามแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลที่นามนั้นก็คือนามเป็นมงคลด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ยังสามารถนำไปเป็นสรรพคุณทางยาไปประกอบทางยาได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ยังนำเอาใบเงินใบทองใบนากเนี่ยนะคะ มาผูกไว้ที่ต้นเสาเพื่อที่จะเวลาที่เราจะปลูกบ้านแล้วยกเสาเอกด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านนั้นๆ ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ ฝากข้อความไว้ใต้คลิป แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ